ท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันผู้เข้าประกวดสุนทรพจน์หมายเลขสอง สังคมไทยคือกลุ่มชนชาติหนึ่งที่อาศัยอยู่ร่วมกันในประเทศไทย มีขนบธรรมเนียมประเพณีแบบไทย และมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นต่างจากสังคมอื่น อันได้แก่ วัฒนธรรม ภาษา การแต่งกาย ความเชื่อ และอาหาร แต่เมื่อสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ หนึ่งในนั้นคือการประกอบอาชีพของคนในสังคม จากสังคมเกษตรกรรม สู่สังคมอุตสาหกรรม และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของการก่อกำเนิดสังคมไทย สู่อนุชนคนรุ่นหลัง จากรุ่นสู่รุ่น ท่านผู้ฟังคะ สังคมไทยจะพัฒนาให้ก้าวหน้าได้ คนในประเทศต้องมีการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และพร้อมต่อการพัฒนาประเทศชาติ ซึ่งประเทศของเรามีแนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการศึกษาในอนาคต เป็นการขับเคลื่อนไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน และพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมปลูกฝังพลเมืองของชาติ ให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิต การเข้าถึงเทคโนโลยี สร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ เพราะการศึกษาส่งผลต่อการพัฒนาประเทศ ด้วยการลงทุนอย่างมหาศาล เพื่อวางรากฐานระบบการศึกษา ที่จะส่งเสริมทางด้านสติปัญญา สังคม และจริยธรรม เพราะนั่นเป็นหนทางที่จะทำให้คนไทย ถูกหล่อหลอมให้มีคุณภาพ สามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้และแก้ปัญหา ซึ่งจะส่งผลให้สังคม และประเทศชาติ เกิดการพัฒนาในที่สุด และอาชีวศึกษา ถูกออกแบบหลักสูตรมาเพื่อการประกอบอาชีพในอนาคต เนื่องด้วยอาชีวศึกษา เป็นสถาบันที่นอกจากจะเรียนภาคทฤษฎีแล้ว หลักสูตรอาชีวศึกษายังเน้นการลงมือภาคปฏิบัติอย่างจริงจัง ทุกหลักสูตรมีการฝึกงาน เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์และทักษะวิชาชีพ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติงานจริง และมุ่งให้ผู้เรียนมีทักษะฝีมือในด้านการศึกษาวิชาชีพ ในสาขาวิชาต่างๆ ตามความต้องการ ซึ่งสังคมไทยในปัจจุบันยังขาดแคลนช่างที่มีฝีมือ และบุคลากรวิชาชีพที่มีทักษะเฉพาะด้านเป็นจำนวนมาก ซึ่งสถาบันอาชีวศึกษา หลายต่อหลายคนแม้จะเรียนจบปริญญาตรงกับสายงาน แต่ยังขาดประสบการณ์ในการทำงานจริง ซึ่งต่างจากสถาบันอาชีวศึกษา เมื่อจบการศึกษาแล้ว สามารถประกอบอาชีพได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ